สวัสดีครับวันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องช่างทอมซ่อมมือถือนะครับวันนี้ผมมีตัวมือถือ สมาร์ทโฟน Samsung นี้ลูกค้านำมาเปลี่ยนจอนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับวิธีการถอดนะครับว่าถอดแบบไหนนะครับจอตัวนี้เงิงมาเลยนะครับ สภาพเป็นแบบนี้เลยครับจอผมไม่ต้องถอดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่าวิธีถอดยังไงนะครับ แล้วก็ประกอบแบบไหนนะครับวันนี้ผมซื้อจอมาแล้วเดี๋ยวก็จะทำการ test ให้ทาง ผู้ติดตามได้ รับชมกันนะครับมากันเลย ถอดถาดซิมนะครับอย่างแรกนะครับต้องถอดถาดซิมก่อนนะครับทุกครั้งนะครับแทบจะเป็นทุกเครื่องเลยเป็นตัว signature ในการทำนะครับ แกะออกนะครับ หรือเราจะใช้เป็นตัวแบบนี้นะครับ หรือตัว แบบนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าอย่างผมเนี่ยถนัดในการใช้เล็บมีไว้เล็บเพื่อทำการแกะอยู่แล้วนะครับแกะออกนะครับ โอเคหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคแยกออกเดี๋ยวเรามาถอดน็อตกันเลยนะครับ ตัวนี้จะถอด น็อตทั้งในส่วนของตัวครอบบอร์ดแล้วก็ตัวก้นชาร์จนะครับที่คุมก้นชาร์จนะครับมาเป็นตัว ลำโพงตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราถอดกันเลยครับ รู้สึกว่าเครื่องนี้จะเคยถูกเปลี่ยนจอมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวทำไปยาวๆเรียวๆกันเลย อาจจะมีเสียงรถนิดนึงนะฮะ โอเคเราถอดโน้ตออกหมดแล้วนะครับ เราทำการแกะ โอเค ครับถอด แกะซ็อกเก็ต ออกนะครับ เอาทั้งหมดนะครับตัวนี้ไม่ต้องถอดแบตนะครับเพราะว่าเป็นแพร พาดมาทาง หลังแบตนะครับเราถอดแค่ในส่วนของ จอออกได้เลยนะครับ มันจะติดประมาณนี้เราก็ ต้องค่อยๆงัดมันนะฮะนี่ฮะประมาณนี้ โอเคฮะ เครื่องลูกค้านี่คือเหมือนเป็นโดนคราบน้ำมันด้วยนะครับ ก็แกะออกนะครับ เห็นไหมฮะจะเป็นแดงๆเนี่ยฮะถ้าโดนคราบน้ำจะมีสัญลักษณ์พวกนี้ แต่ว่าของเครื่องของเขาก็ไม่เป็นไรนะครับใช้ได้นะครับ เราก็จะมาทำการเทสจอนะฮะ ก็ใส่กลับไปเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยว แพรมันจะขาดนะครับ อย่ากดแรงนะครับเอาแค่แบบใส่เข้าไปให้มันตรงล็อกของมันเท่านั้นเอง นะครับ ถ้ามันตรงล็อกแล้วเนี่ยมัน จะไม่มีปัญหามันจะไม่ฝืนนะครับแล้วมันจะกดอะไรของมันได้ง่ายนะครับ แต่ถ้ามันไม่ตรงล็อกเมื่อไหร่เนี่ยกดนะขาดหมดเลยครับแพร ไม่ว่าจะเป็นตัวในส่วนทองแดงของซ็อกเก็ตนะครับมันก็จะขาดหมดเลยนะ โอเคผมขออนุญาตวางนะฮะ อันนี้ผมลองแล้วผมจะขอถอดสายก่อนจะได้ง่ายๆเพราะสายนี้จะต้องพาดไปข้างหลัง นะครับ ให้มันตรงล็อกมันนะฮะ ตรงล็อกของมันนะครับอย่าไปพยายามฝืนมันนะครับ พอมันตรงล็อกของมันเสร็จปุ๊บนะครับมันจะเข้าของมันได้ง่ายๆนะครับ โอเค อย่าเพิ่งใส่แบตนะ ใส่พวก ซ็อกเก็ตมันก่อน โอเค แบตนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ใส่ ปิดไปนะฮะเพราะว่าเคยเทสแล้วมัน กดปิดเปิดไม่ติดเพราะว่าตัวบอร์ดมันไม่สนิทนะครับ แล้วก็จอไม่ขึ้นก็กลายเป็นว่าเรา test เหมือน test ไปแล้วจอไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้ ก็จะทำเป็นการเคลมนะครับแต่จริงๆพอไปถึงร้านเคลมแล้วเขาจอไม่เสียฮะกลายว่าเราเสียหน้าไปอีก อันนี้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่น็อตคุมไว้นะครับ ผมใส่น็อตกดไว้สัก2ตัว โอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกันเลยฮะค่อยๆจับมันขึ้นครับ จับมันขึ้นดีๆ นะครับ โอเคฮะ จับจอไว้ อันนี้เราก็กดเปิดนะครับ โอเคครับเครื่องสั่นนะครับขึ้นมานะครับ อ๋อโอเค นะฮะ มาสัมผัสเรามา โอเค เครื่องนี้นะครับต้องใส่ ในส่วนของ เดี๋ยวลองใส่ไปก่อน เพราะว่ามันเป็นเครื่อง รายเดือน โอเคครับ อันนี้ถือว่าเป็นอันว่าใช้ได้แล้วเราก็ทำการ ลงกาวนะครับ พอเราลงกาวเสร็จปุ๊บเราก็ทำการส่งงานลูกค้าได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น A02s นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ช่องช่างทอมซ่อมมือถือด้วยนะครับ ขอบคุณครับ